วันนี้ก็เลยคิดว่า service ของโอมากาเนสดีจริงหรือเปล่า ใครพลาดวันนี้มันต้องมีบทลงโทษ และ โอโทโร่ไปเลยดีกว่า สั่งอาหารร้านตัวเอง 38,000 บาท สั่งอะไรบ้าบอวะเนี่ย เรามีของเล่นใหม่
ใหญ่และหนัก
นี่ดูนะฮะ ของใหญ่และหนักมาก หนักไหมครับ
หนักครับ
วันนี้กำลังจะไป นัดลูกค้า จริงๆก็ต้องบอกว่าไม่ได้แบบเชิงไปประชุมอะไรขนาดนั้นอะเราก็จะมาอัปเดตกันว่าครึ่งปีหลังของเราเนี่ย เราจะทำคอนเทนต์อะไร มีรายการใหม่อะไรให้แบบ ให้ลูกค้าได้ช้อปปิ้งกันบ้างนะฮะ ก็จะมีทั้งลูกค้าโดยตรงนะครับ ไปสวัสดีผู้ใหญ่แล้วก็สวัสดีเอเจนซี่ที่น่ารักของเรานะครับ เราก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปหน่อยถูกไหม ก็เลยคิดว่ามันจะมีอะไรที่แบบพรีเมียมแล้วก็อร่อยไปกว่าโอมากาเนส <laughs> แต่ไม่ได้เป็นคลิปขายของไม่ได้เป็นคลิปขายของอะไรโอมากาเนสอะไรไม่ใช่ เพียงแต่เราเนี่ยปีนี้เราก็ขยายลายอาหารมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็ มีรับพนักงานใหม่ มีรับเชฟใหม่ วันนี้ก็เลยคิดว่าเราจะมาทำอะไรที่จะแบบ ทดสอบไปในตัวว่า service ของโอมากาเนสดีจริงหรือเปล่า ผมก็จะสั่งรายการเมนูอาหารต่างๆนะ เพื่อที่จะแยกไป 1 2 3 4 วันนี้น่าจะมี 4 ท่านด้วยกันที่เราจะไปเจอนะ 4 เจ้าเนี้ยเราจะสั่งให้ไม่เหมือนกันเลย แล้วเดี๋ยวจะใส่ detail นู่นนี่อะไรต่างๆ เนี่ย เอาง่ายๆว่าให้มันดูยุ่งๆไว้อะดูว่าผลงานของที่ร้านเนี่ยจะออกมาเป๊ะหรือเปล่า ใครพลาดวันนี้มันต้องมีบทลงโทษ
เอาเบอร์ตัวเองสั่งเขาก็รู้ดิ
เออจริงว่ะ เอ้ยเอาโทรศัพท์คุณนั่นแหละมาอ้าวแล้วของหนุ่ยไม่มีเหรอ
อ้าวแล้วของหนุ่ยไม่มีเหรอ
ของผมไม่มีไลน์อะไรอ่ะของโอมากาเนสอ่ะ
ไม่มีไลน์โอมากาเนส
ไม่มีไลน์โอมากาเนส
ไลน์ at อะ at โอมากาเนสคุณไม่มีเหรอเนี่ย
ไม่มี
โอ้โห นี่ at โอมากาเนสนี่เลย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเห็นไหมโอมากาเนสสวัสดีครับ นั่น สวัสดีครับคุณผู้ชายมาแล้ว สั่งอาหาร ขอด่วน หน่อยครับ สนใจรายการไหนสอบถามได้นะครับ วันนี้แนะนำตัวนี้เลยครับทาชิบานะซุปเปอร์พรีเมียมมุราส นั่นแน่ราคาดีจริงครับนี่ คุยกับลูกน้องตัวเองก็สนุกดีเหมือนกันนะปลอมเป็นคนอื่น เอาหนึ่งกล่องกับแซลมอนคาเวียร์และ โอโทโร่ไปเลยดีกว่า
จัดไปค่ะพี่
เอานี่เลย Special Summer Premium Box แต่ไม่เอาปูเปลี่ยน เป็นโทโร่สับ ปราบเซียนปราบเซียน เอกวะโปกาด้งไม่เอาปูเป็นอากามิฮันตัง อย่าให้ผิดนะอย่าให้ผิดได้เลยได้เลยครับได้ครับนี่นี่นี่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เขาจะสงสัยไหมว่าโอ๊ยทำไมแม่นเมนูขนาดนี้
เออ
เสร็จแล้วเยอะมากผมว่ามื้อนี้น่าจะ แพงยับอยู่ สั่งอาหารร้านตัวเอง 38,000 บาท สั่งอะไรบ้าบอวะเนี่ย เข้าไปในร้านเขาต้องใส่แมสนะครับ ฟับ นั่งกินในร้านก็ไม่ได้ ซื้อมานั่งกินตรงนี้แล้วกัน ชายามบ่าย ปั๊บ สั่งได้เลยไหมครับ
สั่งได้เลย
ผมเอาโคอิลาเต้นี่เมนูใหม่เพิ่งเปิดตัวเมื่อวานนี้
เอามาแล้ว
เรียบร้อยครับ ครับ
มาแล้วนะ
มาแล้วเหรอ อ้าวเฮ้ยจริงด้วย จริงอย่าเพิ่งทำนะแป๊บนึงนะ <laughs> มาแม่จะถ่ายวิธีการชงชาเขาซะหน่อย รถเรามาแล้วเหรอมาแล้วมาแล้ว ฟ้าบเฮ้ย นี่ขับมาจากบุรีรัมย์เลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับมาส่งจากบุรีรัมย์เลยฮะ
โอ้โหไม่ใช่ครับผมกทเฉยๆครับ
อ๋อ ตกใจตกใจมาแล้วก็เอาที่เหลือมาเลยครับ โอเค1 2 3แล้วก็4โอเค เรียบร้อยขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับผม
ดีครับไหนๆก็ไหนๆนะเราก็ ตรวจเช็คเลย นี่มาดู นี่นะ เจลแพ็คอย่างดีนี่ทาชิบานะ มีเบอร์ประมูลเรียบร้อย โอเค ครบถ้วน อ่ะวันนี้แอบสุ่มเช็คนะฮะ random หน่อยว่า ลูกน้องเราเรียบร้อยดีไหมแล้วก็การบริการส่งเนี่ยส่งแบบที่เป็นรถเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าได้ปริมาณที่เยอะขึ้น เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยทางร้านของโอมากาเนสเราเนี่ยก็ใช้ Lalamove เป็นประจำอยู่แล้วนะครับถ้าสมมุติเป็น box เดียวหรือ2 box เล็กเนี่ยเราก็สามารถ ใช้ มอเตอร์ไซค์วิ่งปุ๊ดปั๊ดปุ๊ดปั๊ดรวดเร็วทันใจนะฮะแต่ช่วงนี้ผมบอกเลยว่า รถไม่ติด ใช้รถใหญ่ก็ได้แถมมีโปรโมชั่นดีอีกนะให้ลองไปดูตามโปรโมชั่น เวลาคุณเปิดแอปเข้ามาจ๊ะเอ๋ปึ้งบางทีเขาจะมีโปรโมชั่น ก็เอา promotion code นั่นแหะไปใส่มันก็จะมีส่วนลดมีอะไรสมมุติว่าขนส่งเยอะๆแบบนี้ถึงแม้ว่าเราจะเคลื่อนที่ไปด้วยก็คือระหว่างทางเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วว่าจุดหมายปลายทางเดี๋ยวเราจะมาแถวๆเนี้ยเราก็ mark จุดจิ้มไปปึ้ง เขาก็มาจากฝั่งหนึ่งเราก็มาจากฝั่งหนึ่งก็มาจ๊ะเอ๋กันเวลาก็พอดีเป๊ะเลย ทุกอย่างก็มาเป๊ะมากเดี๋ยวเราก็จะไปเจอลูกค้าต่อละ สั่งชาไว้ชายังไม่เสร็จเลยอะรถมาทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วจริงๆต้องบอก Lalamove ดีมากเขาจะมีรถนะฮะที่ขนส่งได้แบบทุกไซส์จริงๆอีก option หนึ่งนะของ Lalamove ที่ผมแนะนำให้ทุกคนใช้ได้คืออะไรรู้ไหมคือ Messenger ส่งเอกสารเขาจะเป็น Messenger ที่ เรียกว่ามี detail มี detail ยังไงเขาจะมีตัวให้ติ๊กว่าคุณจะให้เขาไปรับส่งเอกสารให้เขาเอาเช็คไปเข้าธนาคารเขาก็จะคิดบวกไปแบบราคาดี 30-40 บาทคุณไม่ต้องไปรอเข้าคิวแถมลดความเสี่ยงของตัวเองในช่วงโควิดด้วยและคุณสามารถติ๊กแบบไปกลับได้ด้วยเช่นสมมุติว่าเขาเอาเช็คไปเข้าให้เสร็จใช่ไหมเขาต้องเอาเอกสารนั้นนะกลับมาส่งคุณ คุณก็สามารถติ๊กแบบไปกลับได้อีกเนี่ยเป็น option เยอะแยะมากมายใช้ได้หมดมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถอะไร เดี๋ยวคิดสนุกสนุกเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขนของใหญ่ให้ดูด้วย แต่ตอนนี้ไปเอาชาก่อนตอนนี้ไปเอาชาก่อน
Moving paper, got a call in my account. It's all in, I can have it coming out. Been through the struggle, I can see another drought.
โห เข้มเลยอะ เข้มอร่อย อุ้ยอร่อยมาก จริงๆวันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้แบบเชิงประชุมเลยซีเรียสขนาดนั้นอะ feel แบบเอาของไปให้ผู้ใหญ่สวัสดีแล้วก็อัปเดตกันว่าครึ่งปีหลังเดี๋ยวเราจะมีอะไรยังไงอะไรประมาณนี้เป็น feel นั้นมีรายการใหม่นะฮะแดนแปด
แดนแปด
ครับผมรายการชื่อดุร้ายแต่เป็นรายการน่ารัก กลับบ้านก่อนกลับบ้าน นึกอะไรออกแล้ว ที่บ้านผมเนี่ยผมมี bench press ก็คือเหมือนแบบไอตัวที่มันนอนแล้วก็ผมก็มีดัมเบลออกกำลังกายทีเนี้ยผมก็อยากให้แบบครอบครัวได้ออกกำลังกายด้วย สิ่งที่เล็งไว้คือลู่วิ่ง ทีนี้ลู่วิ่งเนี่ย มันค่อนข้างใหญ่ต้องบอกว่าลู่วิ่งมันใหญ่มาก แต่ไอ้ลู่วิ่งตัวเนี้ยมันไม่เกะกะผมเล็งไว้นานละเดี๋ยวผมสั่งเลยดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมให้ Lalamove ไปรับเลยสามารถเลือกได้ว่าเราจะรับตอนนี้เลยไหม นี่ได้เลยแล้วเราก็เลือกไปว่าเลือกรถได้นี่ไง มันก็จะมีขนาดของสิ่งของนะ ว่าไซส์ได้จำกัดแค่นี้ และน้ำหนักเท่านี้ SUV Pick up Box Truck ผมว่าผมเอาอันนี้ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนด้วย ถ้าสมมติแบบมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยอย่างน้อย มันก็มีที่ปิด สามารถเลือกได้ว่าสมมุติว่าของชิ้นเนี้ยมันหนักมาก ผมก็เลือกไปเลยว่า door to door by driver นะ นี่ ก็คือเอาง่ายๆว่าส่งถึงประตูโดยมีผู้ช่วยอีกหนึ่งคนช่วยยก อ้าว มีคูปองลดอีก100 บาทเฉยเลย ไม่ได้ทำเลย อยู่ดีก็ลดให้ผม100 บาท อ้าว มาแล้วมาแล้วกันนี้รอตรงนี้นะ รอ daddy ก่อนนะ daddy เอาของก่อน เรามีของเล่นใหม่ ใส่แมสแล้วครับ มาได้เลยครับ เฮ้ โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเลยครับ
ของใหญ่และหนัก
นี่ดูนะฮะ ของใหญ่และหนักมาก หนักไหมครับ ก็ต้องบอกนะครับว่า Lalamove เนี่ยเรื่องของเส้นทางเนี่ยเขาเป๊ะมากนะ ผมปักหมุดแล้วผมก็ใส่โน้ตลงไปนิดเดียวว่าบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านแรกหลังจากตรงนี้ตึ๊บมาถึงหน้าบ้านเลยอ่ะนี่ก็คือบิลที่เขาฝากมาด้วยใช่ไหมฮะ โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวก็ unbox กันนะครับ โอเค ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ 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 นี่เจ้าเครื่องนี้เนี่ยไม่ได้ของสปอนเซอร์นะฮะ ไม่ได้ส่งมาให้ใช้ฟรีนะครับ แต่ผมดูรีวิวแล้วเฮ้ยอยากลองใช้ ก็เลยกดสั่งดูกดสั่งเนี่ยในระบบเนี่ยเอาจริงๆก็คือถ้าสมมติว่าเราสั่งให้เขามาส่งเนี่ยเขาก็สามารถส่งได้นะ แต่ใช้เวลาหลายวันกว่าเขาจะไปเอาของจากสต็อกอะไรมา ผมก็เลยบอกเอางี้ หน้าร้านคุณมีของไหมถ้าหน้าร้านคุณมีของนะ ผมให้ Lalamove เนี่ยวิ่งไปรับมาเลยชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ก็มาส่งได้ มาดูกันว่าเราใช้ได้จริงยังไงบ้าง เอ้ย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 อืบอือหือโอ้โหโอ้โหอันนี้โอ้
Daddy หาค่ะ
Like this. Okay.
เฮ้ยลงไปข้างล่างอ่ะ
แล้วนี่ลองอ่ะก็ถือว่าผ่านไปกับวันดีๆนะฮะ กับบริการดีๆจาก Lalamove เพื่อนๆก็ลองไปใช้กันได้นะฮะบริการจริงๆ วันนี้เราก็ใช้ทุกบริการเลยตั้งแต่มอเตอร์ไซค์ตั้งแต่รถขนส่ง ยันของชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้หนักๆ แบบนี้เขาก็มีบริการนะที่บ้านเราก็สามารถใช้ได้ ที่ผมชอบสุดคืออะไรรู้ไหมเขาจะมีช่องเสียบเล็กๆ กล่องใส่อาหารเขาข้างหลังอ่ะมันจะสามารถปรับระดับได้ มันจะเป็นตัวติดแบบปักแป๊กอ่ะที่มันจะล็อกกล่องต่างๆ ให้มันอยู่ เพราะว่าโอมากาเนสเราเนี่ยมันจะเป็นของที่ค่อนข้าง sensitive มันจะเป็นพวกอูนิเป็นอะไรที่มันเอาง่ายๆว่ามันเละง่ายอ่ะแต่พอ Lalamove เนี่ยเขามีกล่องรุ่นนี้นะ เขาสามารถติดป๊อปแป๊บป๊อกแป๊กกล่องมันก็เลยจะถูกยึดอยู่กับที่มอเตอร์ไซค์ก็ปลอดภัย หรือว่าถ้าสั่งมาเยอะๆแบบนี้เมื่อกี้ผมก็เลยใช้แบบรถไปเลยนะฮะถือว่าเยี่ยมมากมีความสุขไหมครับ
หัวสุขข้าววิ่งได้เลยครับ
<laughs> วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวค่อยนอนหลับกันแล้วนะคะ
เจอกันใหม่นะครับกับแดนเนรมิตนะฮะวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปออกกำลังกายกันต่อก่อน